อือหือโอ้โห เพราะว่ากูไม่คิดว่าจะเป็นเพลงนี้แล้วเหมือนกับพ่อกู สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีครั
น
บเย
เย้เจ้าของหัวดาว
้
Reaction X
ต้นสนครับ เย
เย้ ทุกค้นเรากลับมากันอีกครั้งนะคะ กับซีรีส์เรื่องอะไรครับผม
เรื่องบรรยากาศรัก Love in the Air EP ที่ 4 แล้วจ้าวันนี้
นะคะก็ เรียกได้ว่ากำลังจะถึงจุดพลิกผันครั้งยิ่งใหญ่
ใช่ ใช่
ของคู่นี้กันเลยทีเดียวใช่ไหมเพื่อน
ใช่ของคู่แรกคู่พายุกับเรนนะฮะ
เท้าความก่อนว่าครั้งที่แล้วเนี่ย
จริงๆแล้วเนี่ยเรนเนี่ยต้องเป็นคนจีบ พี่พายุนะ แต่ก็คือจากทรงเนี่ยเหมือนกลายเป็นว่าพี่พายุเป็นคนจีบเรนเรนน่ะเดินตามเกมพี่พายุ
ใช่ เดินตามเกมของพายุ
อะละเนี่ยมีจุดพีคอยู่อย่างหนึ่งที่เราจะมาหาคำตอบว่ามันคืออะไรนะฮะมันเกิดอะไรขึ้น
ถูกต้องมันก็มีอยู่แค่จุดเดียวที่เราอยากรู้แล้วก็ต้องรู้ให้ได้ว่าคือจุดที่อะไร
ใช่ คือมีแค่อย่างเดียวนะท่านที่กูอยากรู้คือเรื่องอื่นๆอารัมภบทต่างๆแบบพวกinterlude
เออ
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยที่มันผ่านมาเนี่ยกูไม่สนตอนเนี้ย <laughs> กูสนแค่ประเด็นของ EP นี้
เราว่าทุกคนโฟกัสประเด็นเดียวกันเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันว่าเป็นยังไงนะคะ
ใช่โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
โอเคค่ะเพื่อน
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
Thank you <laughs> พอดีเป๊ะ
ไหนดูซิมันยังไง
อะไรหรอ โอ๊ย หล่อวัวตายควายล้มมุ้ย
เด็กมึงเป็นไงบ้าง
ดีขึ้นแล้ว เดี๋ยวมึงให้คนเนี่ยไปซื้อข้าวให้เรนหน่อย ลายนะไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เมื่อวานนะ
เออ เดี๋ยวจัดการให้
อร่อยเลยนะคะคนสวย ไอ้นี่ก็มองเขาแดกโอ้
โอ้ยมึง
พี่มองอะไร
อยากกัดแขนเนาะ
มองคนกินข้าว ผมรู้ว่าผมกินข้าว แต่พี่มองแบบเนี้ย ผมกินไม่ลง งั้น พี่ก็จูบผมใหม่สิ
เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยว
เดี๋ยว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 ใจเย็น
ต้น EP ไม่ดี
ใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
ไม่ใช่ไม่ใช่กลัวไม่กลัวไม่
ไม่หรอก
เรน ครับ เรนอย่ามาที่นี่อีกดีกว่า
ฮะ
พี่หมายความว่าไงอ่ะ อย่าล้อเล่นแบบนี้ดิ เคยได้ยินไหม ก่อนจะออกแบบบ้านก็ต้องออกแบบชีวิตตัวเองให้ได้ก่อน
โอ้โห
และถ้าเรนคิดจะจีบพี่จริงๆอะ
เจ็บ
เรนก็ต้องเข้าใจนะ ว่าพี่ไม่ได้ต้องการความสัมพันธ์แค่ตอนนี้ เดี๋ยวนี้
อุ้ยแรงแรงอันนี้แรงมาก
และถ้าเรนยังรับผิดชอบชีวิตตัวเองไม่ได้ พี่จะคาดหวังความสัมพันธ์ที่มันมากกว่านี้ได้ยังไง
อืม
ก็ไม่เห็นแย่ตรงไหนนี่
ไอ้เชี่ยขนลุกว่ะ
พี่ก็เป็นแบบนี้แหละ แล้วถ้าเรนไม่ชอบ ก็อย่ามาที่นี่
ก็มันแน่นอนอยู่แล้วว่า
โห อ่ะไงลิน
สติ
สติ
โอเคปะเนี่ย
ผมไม่หิวอ่ะพี่ไปกินเถอะ
แล้วแต่ เอาที่มึงสบายใจอ่ะ
ไม่แต่ลักษณะนี้คือกูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะมึง
เลน
เห็นอยู่ว่าไม่โอเคก็จริงแต่ถ้าไม่รู้ว่าเขามันเป็นไม่ถ้ารู้ว่าเขาเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ไปกินข้าวด้วยกันเถอะนะ นานๆทีคนอย่างพี่ส้มจะเลี้ยงข้าว
ไม่ก็ไม่ควรจะแบบ
ไปกัน
เจาะไปเรื่อยนะ
เรากินมาแล้วอ่ะเปิ้ลไปกับพี่ส้มเถอะ
อืม
ก็ได้
อ่ะ แล้วมึงอ่ะ
คือชอบอยู่ที่แบบว่าโอเคเขาใส่ใจเขาเห็นว่าแบบ
เดี๋ยวผมตามไปพี่
เออแล้วแต่มึงแล้วกัน
เฮ้ยเป็นห่วงน้องเป็นห่วงนุ่งอะไรอย่างเงี้ย
งั้นกูกินข้าว
อืม
แต่การเจาะไปเรื่อยแบบนี้ก็ไม่ควร
ก่อนแล้วกัน โอเค ตามไปนะ
อืม
เพราะส่วนตัวกูก็ไม่ชอบ
มึงเลิกชอบเปิ้ลแล้วใช่ปะ
กูชอบ
เอ ออีแหละ งี้แหละ
คนที่มึงตามจีบเนี่ย คือพี่พายุใช่ไหม
นี่ number one
มาน้อยแต่มาหนัก
มึงหงอยแบบนี้อ่ะ ไม่ใช่เพราะโดนครูด่าหรอก ก่อนมึงจะตอบกูอ่ะ มึงถามใจตัวเองยัง
<laughs> นึกว่าจะบอกว่าก่อนจะตอบกูอะสติ
อืมไม่เป็นไรหรอก เรื่องแบบนี้อ่ะมึงค่อยๆคิดก็ได้ เอาไว้แน่ใจเมื่อไหร่ค่อยบอกกู เพราะมันไม่มีใครรู้ใจมึงอ่ะ เท่าตัวมึงเองหรอก รู้เปล่า
อ่ะ
Very good. This is the best friend ever.
จริง ประโยคเด็ดมาก
เฮ้ย
อืม
I love
ขนลุก
ทรมานนะเนี่ยทรมานนะเชื่อว่าใครหลายคนเคยอยู่ในสภาพเนี้ย เมื่อไหร่จะทักกูมาหากูวะลมเนี้ยเนาะ
เออ เหมือนแบบเหมือนรออย่างไม่มีความหวังอ่ะ
อืม
เอ้า กูว่าในตัวนี้ก็ต้องแก้ใช่
โอ้
เฮ้ยน่ารักอะ
ไม่มีสมาธิอ่ะ
ไอ้เหี้ยเพื่อนแม่งน่ารักมากแบบกำลังจะสลุดแล้วก็แบบดึงกลับมา
เออ
มองเหมือนกั
โอ้
น
อย่าว่าแต่คนนั้นคนนี้ก็มีปัญหา
เฮ้ย ถอนหายใจบ่อยๆเดี๋ยวก็อายุสั้นหรอก
ผมก็ยังมีอายุให้สั้นมากกว่าพี่แล้วกัน
อ่ะไงมันเป็นยังไงทะเลาะกับแฟน
อุ๊ย
ยังไม่ใช่แฟนอ่ะพี่
อุ๊ย
งั้นก็แสดงว่าพี่เดาถูกว่าเป็นเรื่องความรักมีหน้าล่ะไอ้พายุคนเก่งนะวันนี้ถึงได้ซึมเป็นส้วมเลย
ซึมเป็นส้วมอ่ะ
แล้วเขาเป็นใครเด็กกว่าแก่กว่า
ไม่ใช่แบบนั้นหรอกครับ เออ ว่าแต่บ้านที่รีโนเวทตรงสาทรอะแปลงไหนแล้วพี่
โอ้โหเปลี่ยนเรื่องเลยนะมึง
เปลี่ยนเรื่องไวจังวะ
คงไม่ค่อยอยากให้ยุ่งแหละ
อืม
มันไม่เหมือนกัน มันไม่ตรงกับสิ่งที่เขาเป็นข้อแรก
อืม
นี่เอเลน มึงรู้อะไรปะ ทุกครั้งนะที่กูบอกว่ามึงน่ารำคาญเนี่ย แต่กูไม่เคยรำคาญมึงเลยเว้ย เพราะว่ามึงอะ เป็นคนที่ไม่เคยยอมแพ้อะไรง่ายๆแล้วกูชอบเพื่อนกูที่เป็นแบบนั้น
อื
โอ้ย
ม
กูอยากพิสูจน์ให้เขาเห็น
ใจ
รอดจังวะ
งั้นมึงรออะไรวะ นั่นดิ
ชอบอ่ะชอบแบบนี้
คนอย่างกู พูดแล้วต้องทำเลย ติมกูก็พอ
น่ารักจริง
พี่พายุ
ๆ What the
พี่สวัสดีครับ
พี่บอกแล้วไง ว่าไม่ให้มาที่นี่
ผมแค่มาเปลี่ยนบรรยากาศ
ก็ไปทำที่ร้านกาแฟงั้นก็ไปทำที่คณะ
ผมสัญญาจะนั่งนิ่งๆไม่กวนใคร
แต่มันกวนสายตา
ก็มองทำไมอ่ะ
เป็นคนยังไงนี่
ผมแค่อยากมาเห็นหน้าพี่อะ แป๊บเดียวเอง ก็ถ้าผมไปทำข้างนอกแล้วผมฟุ้งซ่านอะ สู้ผมมาทำที่เนี่ยแล้วผมมีสมาธิไม่ดีกว่า ผมขอแค่พื้นที่เล็กๆแค่นี้เอง ไม่ได้กวนใครสักหน่อย เนี่ย แค่นี้เอง เห็นไหม
เก๊กอีกนะจะเก๊กอีกนานไหมจะเก๊กอีกนานไหม จะเก๊กอีกนานไหม เก๊กไปได้อีกจะกี่น้ำถามหน่อยอีกกี่น้ำ
ถ้ากูคิดว่าเด็กมันจะหนีอ่ะ พี่มึงอ่ะคงไม่ลงทุนลงแรงขนาดนี้หรอก
นี่มึงจะบอกนะว่า
เดี๋ยวนะ
ใช่ กูมั่นใจตั้งแต่แรกแล้ว ว่าเรนจะไม่ทำให้กูผิดหวัง
นั่นจริง ทุกทีกี่ลายกี่ลายอะ โดนคนอย่างมึงแกล้งเขาหน่อยก็หนีหายไปหมดละ เจอเด็กสู้ไม่ถอยก็ดูเหมาะกับมึงดี
เวน
เรนเป็นมากกว่าแค่เด็กที่สู้ไม่ถอย
จ้า <laughs> จ้า จ้า
ตกลงใครหลงใครกันแน่วะเนี่ย
พ่อคนเกมออน
กูว่าเด็กไม่ได้หลงมึงหรอก
มึงอธิบายให้กูทีว่าสรุปแล้วใครเป็นคนคุมเกม
มึงต่างหากที่หลงเด็ก
นั่นสิ
<coughs>
ฮะ
สภาพ
เขาเก่งเนาะเขาแป๊บแป๊บก็แป๊บแป๊บอะไรเงี้ยแป๊บทำแป๊บทำอืม
วัดแป๊บแป๊บวัดแป๊บแป๊บแล้วก็แบบเรียบร้อยอย่างเงี้ย
อืมอืม
พยายามให้ดีมาก คนเก่ง
อ้าวอ้าวเฮ้ย เย็น เฮ้ย
นี่ยั่วกันเหรอ อืม
เดี๋ยว พี่พายุพี่พายุพี่พายุ
จะไม่ตื่นจริงๆใช่ไหม
โอ้ พี่ตีผมทำไมเนี่ย
พี่บอกว่า
เดี๋ยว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 
บอกไม่ต้องเอาหน้าใกล้ขนาดนั้นก็ได้แค่จะบอก
นั่นน่ะสิ
ใจเย็น
เดี๋ยว
ถ้าทางกูจะเข้ามาขัดจังหวะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวกูปิดประตูออกไปแล้ว นับ3 2 1แล้วต่อได้เลยนะ
กูชอบ
เรามาต่อกันดีกว่า
เดี๋ยว
ไอพี่พายุบ้าถอยไปเลยนะ
ยังต่อได้อีกเหรอ
อ้าว
อ๋อกูลืมบอกไปเมื่อกี้มีคนโทรมาแต่กูบอกไปแล้วว่าให้มึงโทรกลับยังไงก็
โอ๊ย
อย่าลืมล็อกประตูด้วยล่ะ
อย่าลืมล็อกประตู
พี่แค่จะบอกว่า พยายามให้ดีมาก คนเก่ง
เฮ้ย
นอนต่อเถอะพี่ไม่กวนแล้ว
โอ้เวลานี้ใครอย่างนี้ใครจะนอนหลับลงวะ
นั่นสิ
เป็นกูกูนอนไม่หลับแล้วนะอย่างเงี้ย เอ็นดูอ่ะ
อืม
ต้องมานั่งทำโมเดล
มันไม่ใช่เรื่องง่ายอะทำอันเนี้ยทำยากมาก
นั่นน่ะ ยาก เคยช่วยพี่คนหนึ่งที่แบบที่เขาเป็น interior
อืม
แล้วคือแบบอีเหี้ยทุกอย่างแบบแม้แต่มิลลิเมตรอะมึงแบบ นิดเขาเรียกว่าอะไรวะแบบสเกลของมิลอะที่แบบมันจะมีสเกลห่างใช่ปะ
อืม
ยังต้องเป๊ะอะมึงคือพลาดไม่ได้เลย
อย่าบอกนะ
ไม่นอนอีกละ ไปไหนอะ
อ๋อรถเงาวับที่อายุทำให้
ขัดสีเรียบร้อยด้วย
นั่นสิ
ช่วงเนี้ย พวกพี่กำลังยุ่งเรื่องแข่งเดือนหน้ากันอ่ะ
โอ้
โดยเฉพาะไอ้หมอนั่น พี่อะคุมหมู่เบื้องหน้าส่วนมันอะคุมเบื้องหลัง แต่เหนื่อยแค่ไหนนะก็ไม่ยอมเลิกทำงานประจำสักที ไอ้พายุมันดื้อจะตาย เมื่อก่อนนะเรียนเหนื่อยแทบตายก็ทิ้งงานอดิเรกจากการแต่งรถไม่ได้
โอ้โห หล่อ
จะเก๊กอะไรขนาดนั้นน่ะ
หล่อจัดโอ้โห
ทำงานเสร็จหรือยัง กูดูเอง โอเค
อืม
โอ้ยหมาหูก้าง
โอ๊ย มึงไปหยุมหัวลูกมึงสองคนนะแล้วก็จับมานั่ง educate ให้เรียบร้อยนะ
จ้า
ผมทำงานเสร็จแล้วนะพี่พายุ
ได้นอนหรือยัง
ผมไม่ได้อดนอนสักหน่อย
ตาค้ำขนาดนั้นเนี่ยนะ
นั่นน่ะสิจ้า
ตาปรือแล้วนะ
เดี๋ยวก็มีคนขัดคอยดู อ้าว what
รอบนี้ไม่ขัดว่ะ
ขอบคุณนะ
เดี๋ยวนะซีรีส์เรื่องนี้มันจะขยี้ประเด็นเก่งเกินไปแล้วนะ
what
เดี๋ยวพี่ทำงานเสร็จเนี่ย จะไปปลุก
อืมพ่อไมโครเวฟ
ขอบคุณครับ
มึงแค่นี้ก็คือแบบดี
แล้ววันเนี้ยอาจารย์ทุกคนก็ชมเรนด้วย เรนก็เลยอยากมาบอกพี่พายุเป็นคนแรกอะ เรนทำดีพอไหม แล้ว เรนยืนข้าง
โอ้ย
โอ้น่ารักจังเลยอ่ะ
พี่ได้หรือยัง
เอ็นดูหอก ฮะ
เดี๋ยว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 ไม่ขนาดนั้นมึงอาจจะเราไม่ได้ อะ
มันขนาดนั้นมึง โอ้ my god
ออกไปได้แล้ว เรนจะอาบน้ำ
มึง dialogue เขาไม่ทั่วไปว่ะ
พี่ก็เปียกทั้งตัว ถ้าไม่รีบอาบอะ
นั่นน่ะสิ
เดี๋ยวจะไม่สบายเหมือนกันนะ
คือถ้าโดยปกติแล้วอ่ะแบบเวลาเราดูซีรีส์ทั่วๆไปใช่ไหมมึง
งั้นพี่ก็ไปอาบห้องอื่นสิ
อืม
มันก็อาจจะเห็นว่าแบบเฮ้ยลืมเอาสายชาร์จแบตมาก็จะเล่าประเด็นที่ว่า
อยู่นิ่ง
เฮ้ยแบตหมดติดต่อหาไม่ได้
อืม
อันนี้ไม่เล่า
หักมุมหักมุมหักมุมมากหักมุมจัดเลย
โผล่มาอย่างนี้เลย หักมุมจัดเลยอ่ะเออ
อืม
ทำให้รู้เลยว่าเอ้ยซีรีส์นี้เหมือนซีรีส์เรื่องอื่นจริง
อืม
ๆขอโทษที่ทำให้เรนต้องนั่งตากฝนเป็นชั่วโมง พี่ขอโทษนะครับ
อือหือ โอ้โห
เรนยกโทษให้
ไอ้เชี่ยขนกูลุกหมดแล้วเนี่ย
ไม่เข้าใจ ทำไมต้องเป็นเพลงนี้ พี่ แต่พี่ต้องใช้ Bach Suite เบอร์หนึ่ง ทำไมต้องใช้ Bach ทำไมต้องใช้
เอาจริงดิ
Bach Suite เบอร์หนึ่งกู มัน
อธิบายให้กูที Bach Suite เบอร์หนึ่งคืออะไร
นี่ไงที่กำลังเล่นอยู่เนี่ย Cello Bach Suite เบอร์หนึ่ง
เรนไม่ได้มาหาพี่ด้วยเรื่องนี้นะ
ก็ใช่ไงแต่หมายถึงว่าแบบเพลง
เรนแค่มาหาพี่เรื่องที่
มันหมายความว่า
อาจารย์ชมเรนเฉยๆอะ
ไม่รู้ ไม่รู้กูไม่รู้ว่าทำไมเขาเอามาใช้กับตรงนี้กูไม่เข้าใจ
แต่เรนก็ถามพี่ไม่ใช่หรอ
เออกูแค่รู้สึกแบบ shame ashamed นิดนึงตรงเพลงนี่แหละเพราะว่ากูไม่คิดว่าจะเป็นเพลงนี้แล้วเหมือนกับพ่อกู แต่งเพลงนี้แล้วเพลงนี้อยู่ในฉากนี้แล้วมัน คือกูเข้าใจความรู้สึกกูไม่แบบ
กูเข้าใจเพื่อน
ภาพบาร์กมันลอยมาที่กู มัน กูน้ำตาจะร่วงแล้วเนี่ยแบบ มัน กู
แบบว่าแบบบาส
น้ำตาจะร่วงแล้วแบบกู บาร์ก congratulation
มันจริงมากเลยแล้วเนี่ย ไอ้เชี่ย
เฮ้ย
มึงภาษากายนี่รุนแรงมากนะ
อืม เอาเพลงอะไรต่อ โอเคเพลงปกติโอเค
กูยกเวทีนี้ให้มึงเลยเพื่อน เอาจริงมึงส่วนตัวกูก็คิดว่ากูเคยเห็นฉาก
เรนเป็นของพี่แล้วนะ
NC มาเยอะนะ แต่ NC ที่มันเรียวขนาดนี้กูเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรก
พูดให้พี่ฟังหน่อยสิ
ใช่
เนี่ย
เรนเป็นของพี่พายุแล้วนะ แอบเข้ามานอนในนี้อีกแล้ว
ไปไม่ถูกเลย
เว้นไว้แบบนี้เนี่ย ไม่ระวังตัวเลยนะ
เฮ้ย
พี่จะรอจนกว่าเราจะพร้อมนะ พยายามเข้า พี่รอดู พี่ไม่ปล่อยให้หนีหรอกนะ มันหมดโอกาสนั้นไปนานละ เรนไม่เข้าใจความรู้สึกพี่ใช่ปะ
หลังสอบเสร็จเราขอคุยด้วยหน่อยดิ
แล้วดูใบไม้ผลิมึงอ่ะอาจจะมาถึงเราก็ได้นะเว้ย
เราขอเบอร์ได้ไหมอ่ะ
งานที่มันนานได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงเงินทองหรือคนรักนี่แหละสนามแข่งกลางเมือง
เอาละครับมาแล้วประเด็นที่เรารอกันมานานค่ะตบมือให้หน่อย โอ้โหแต่แบบ
แต่สังเกตว่า EP นี้ค่อนข้างแบบค่อนข้างไหลไหมมึงจาก sound เพลงที่แบบเขาใส่มา
มันก็ด้วยเหมือนกับเขาให้เห็นเขาเรียกพัฒนาการของตัวละครอะไรอย่างงี้มากกว่าเพราะว่าไทม์ไลน์มันเร็วมากเลยนะนี่
จบปีหนึ่งเฉยๆถือว่าเล่าเรื่องได้กระชับมาก
อืม มากแล้วก็แบบเหมือนกับว่า <laughs> แต่กูไม่มีอะไรเลยเว้ยกูแค่แบบกูดูฉาก NC ไม่ได้ <laughs> กูแบบไม่สามารถ กู ทุกคนต้องเข้าใจความรู้สึก
เออ กูดูแบบกูปิดตาข้างเดียวแล้วดูอ่ะ
ไม่กูไม่ได้ปิดตาข้างนึงกูไม่ดูเลยกูยังมองแหงนฟ้า คือกูอะแบบกูไม่เห็นหน้าคือกูแบบมันจะกระจี้อะเข้าใจปะแบบ เพลงบาร์กอะ
เออเข้าใจคือมันไม่ใช่เพลง romance ใช่ไหมกูถามหน่อยไม่ใช่ romance เลยใช่ไหม
เออเออเออไม่ <laughs> มันเป็น
มันเป็นเพลงอะไรกูถามที
บาร์สวีทมันเป็นแบบเป็นชุดเพลงเป็นเพลงชุดๆอะเหมือนกูเล่น
อ๋อ
French Suite เข้าใจปะเออเป็นเพลงชุดๆ
เป็นเพลงชุดอ่า
suite นี่เป็น dance หลายๆแบบรวมกันแต่ว่ากูเข้าใจนะว่าเออเขาอยากได้
อ่า
dance ก็จะแบบเข้าใจได้แต่กูแค่รู้สึกว่าเอาบาร์กเลยเหรอ
มันแบบ <laughs> มันจะกระจี้นะ
กูลอกแรกมากอะคือกูแบบกูลอกแรกมาก
ต้องเห็นแล้วแหละจุดนี้
มึงไม่รู้ไงว่าเพลงเนี้ยนักเชลโลทุกคนคือต้องเคยผ่านมือกันหมดทุกคนมึงเข้าใจปะ
มันเอางี้จริงดีอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนจริงๆใช่ไงแล้วกูก็ได้ยินแบบพวกเพื่อนๆอะเล่นให้ฟังกันมาตลอดอะแล้วมันเป็นเพลงแบบเชลโลโซโล่ด้วยคือไม่มี
จริงวะ
accom ด้วยคือหนูไม่ได้ว่า
เข้าใจละคือมันต้องเคยผ่านเพลงนี้มา
หนูไม่ได้ว่ามีไมไวไม่ดีแต่ว่า ก็จะมี reaction แบบนี้เกิดขึ้น บ้าง
โดยความเป็นนักดนตรี
ใช่ด้วยความเป็นนักดนตรีของพวกเราอ่ะมันก็จะมี reaction แบบเนี้ยเกิดขึ้นบ้างหน้ามันไม่ใช่หน้าของวาเลนกับพายุอะพี่
อืม
มันคือหน้าของบาร์กอะ
อืม
จออยู่ตรงหน้าหนูเนี่ย แล้วบาร์กคงทำหน้าแบบ
บาสส่งยิ้มให้
แล้วก็กำลังนัวกันอย่างเมามันกูเล่นดนตรีให้มึงอยู่อย่างเลิศหรูแล้วกันคือในภาพกูนี่แบบเหมือนบาร์กสีเชลโลอยู่ข้างๆบาร์กไม่ได้สีเชลโลเป็นอะไรขนาดนะแต่หมายถึงว่าแบบว่าบาร์กนั่งอยู่ข้างๆแล้วแบบมองอีกสองตัวเนี้ย
อ่า
สภาพกูก็เป็นอย่างนั้นอะแบบ
<laughs>
ช่วยกูด้วย กลายเป็นว่าแทนที่จะได้ประเด็นที่กูต้องการประเด็นที่เราต้องการเนี่ยยังไงก็น่ารักอยู่แล้วเสือกมีประเด็นนี้เข้ามาโอ้ my god กูรอเลยตอนต่อไปที่มี
อืม
NC อ่ะจะมีเพลงคลาสสิกเพลงไหนมาอีกกูรอเลย
ขอเพลงของใครก็ได้ที่ไม่ใช่โมซาร์ท
เพลง รอเลย อย่านะกูขอร้องนะบัคอันเนี้ยกูยังพอให้อภัยได้แต่ว่า
ขอร้อง โมซาร์ทนี่คือเจ้าพ่อนะไม่เอา
คือกูเข้าใจเว้ยว่าหลายคนอาจจะไม่ทราบแต่จริงๆโมซาร์ทเป็นคนที่
ว่าย
ลามกมาก
ลามกอันเนี้ยรู้
ลามกมากกูบอกมึงไงว่ามันลามกมันลามกมากทุกคนอาจจะมองว่าเฮ้ยเพลงมันน่ารักมันไม่ใช่น่ารักทุกคน
คือฟังเพลงมาเยอะไม่คือ
มันไม่ใช่น่ารัก
ไม่
มัน
ถ้าฟังดีๆจะรู้ว่าโคตรลามกเลยเฮียแบบโคตรลามปาม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ของเราในที่เราเรียนมาไม่ใช่เลยเขามีเขาเรียกว่าเป็นมุกยิงอ่ะมุกยิงมุกยิงมุกยิงเข้าใจปะ แล้วมุกยิงแบบเด็ดเนี่ยส่วนใหญ่เป็นมุกลามกทั้งนั้นทุกคนก็รู้ใครๆก็รู้ทุกคนรู้ทั่วบ้านทั่วเมือง
อืม ขออย่างเดียวขอไม่ใช่พ่อโมพอไม่ใช่พ่อโมซาร์ทก็พอแล้ว
หรือหรือทุกครั้งที่มีฉาก NC ก็จะเอาเพลงนี้ขึ้นตลอด กูก็จะหน้าตากรอกตลอดเวลากู้ก็จะไม่กล้ามองจอ
ไม่รู ไม่รู้นะ ซีรีส์เรื่องนี้มันเด่นอีกอย่างหนึ่งมึงเขาจะชอบแบบเหมือนส่ง
อืม
spoil ให้เราตายใจว่ามันจะต้องเป็นพล็อตประมาณนั้นพล็อตประมาณนี้
อืมใช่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 
เพราะว่ามันเป็นซีนสุดฮิตของหลายๆซีรีส์ที่แบบที่ผ่านมาอะไรเงี้ยของหลายๆเรื่อง
ใช่ อืมใช่
ทั้งหรือแม้ว่าแบบของในของมีไมวายด้วยอย่างเงี้ยที่แบบเป็นซีรีส์เรื่องที่แบบเคยผ่านๆมาในอล็อกมันจะประมาณนี้นะแล้วมันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะเชื่อแล้วว่าคำว่าพลิกวงการวิวงการซีรีส์วายไทยของมีไมวายที่พูดเนี่ย
อืม อืม
อันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้น
อืมใช่
การปรับ dialogue แบบหักมุมแล้วก็แบบการที่ไม่เล่าเรื่องตามที่แบบเราจินตนาการไว้จากความเคยชินอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
คือมันเขากำลังชี้ให้เห็นว่าเอ้ยการเล่าเรื่องเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ dialogue เดียวมันปรับ dialogue ได้หมดเลย
ใช่ถูกต้องนะคะ อืม
ใช่มันคือมันเป็นศิลปะเลยอ่ะอันนี้คือศิลปะของจริง
ศิลปะเลยใช่แล้วบอกตรงนะทุกคนคือเราอะประทับใจตั้งแต่ดูมา4 EP อะเราแทบไม่ว่าเลยเลยสักอย่าง มีแค่เรื่องอีเพลงบัคเพลงเดียวเนี่ยไม่ไหวจริงๆขอโทษนะหนึ่งอาจจะเป็นหนึ่งในล้านอะแต่กูขอเป็นหนึ่งในล้านนั้นโอเคปะ
ใช่
<laughs> เออไม่เป็นไรหรอกแต่ก็ดีเหมือนกันที่แบบ
เออ
กูรู้สึกดีอะที่เอาเพลงคลาสสิกมา
มันก็เปิดมุมมองใหม่ให้เราได้เห็นไง
ก็รู้สึกดีอะแต่แบบว่า ฉากอื่นก็ได้
ไม่แต่มันทำให้เรารู้ไงว่าเอ้ยซีรีส์วายหรือซีรีส์อะไรเงี้ยไม่ต้องเรียกว่าดนตรีคลาสสิกอ่ะไม่ได้มีเอาไว้แค่ฟังอย่างเดียว
อืม
มันสามารถเอามา adapt กับอย่างอื่นได้
อืมใช่ใช่ใช่อืม
ใช่ไหม เออและเป็น adapt ในสิ่งที่มันสร้างสรรค์อ่ะ
อืมมันสร้างสรรค์แต่สำหรับกูกูกรอกตาแล้ว 360 องศา
อืม
ไม่ใช่ไม่ดีนะทุกคนมันคือแบบมันเขินอะ มันแบบมันเห็นอย่างที่เราพูดแล้วหน้าพ่อมันอยู่ตรงหน้ากูอย่างเงี้ยมันแบบ
อืมมันจะกระจี้เข้าใจ
ไม่ไหวอะมึงเข้าใจปะ
เหมือนพ่อมานั่งเล่นให้ฟัง
อ๋อเข้าใจ feel ใช่ปะแต่ก็ตลกดีนะทุกคนแต่ก็ยังไงก็ขอฝากนะผลงานของน้องๆเอาไว้ด้วยนะคะก็เหมือนเดิมนะคะ
เอ อ
ทุกๆวันพฤหัสบดีเวลา 5 ทุ่มตรงที่ช่อง GMM 25 แล้วก็เหมือนเดิม Uncut Version ทาง iQIYI นะคะแล้วก็ดูพวกไฮไลท์ได้ตาม
Uncut World
YouTube ส่วนคนที่อยู่นอกพื้นที่ประเทศไทยหรือพื้นที่ในเอเชียก็สามารถดูผ่านทาง YouTube ได้เลยนะคะ
ใช่ หรือถ้าใครอยากจะมานั่งดู reaction แบบ real time แบบเราก็มาดูที่ช่องเรานะฮะ
ใช่ค่ะ
ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดหัวใจ กดหัวใจเฮียเลยล่ะ
<laughs> กดไลค์
กดไลค์ กด subscribe กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ ตายแล้วคือกูโดน NC ไปเมื่อกี้ตบกระบาลหัวกูไปนี่คือกูไปไม่เป็นแล้วตอนนี้พูดปิดไม่ได้เลย
ใช่ใช่ ค่ะ
เนาะก็ถือว่าแบบเป็นซีรีส์น้ำดีอีกเรื่องนึงนะฮะคือตอนนี้ยังเขินไม่หายแล้วก็ยังขนลุกอยู่ด้วยเอาจริงๆไม่รู้ขนลุกเพราะอะไรปวดขี้
อืมใช่ ลุกกูไม่ได้ขนลุกกูกำลังอายอยู่ เออ
<laughs> เนาะโอเคทุกคนก็ วันนี้ไม่มีอะไรสรุปละก็มันก็ประมาณนี้แหละจาก recap react ของเราเนาะก็ทุกคนก็ไปดู react ของเราแล้วกันว่าแบบรู้สึกอะไรยังไงเนาะเดี๋ยวเราก็มารอลุ้น
ใช่
EP หน้าละกันว่า EP หน้าจะเป็นยังไงต่อเนาะ
ใช่ค่ะทุกคน EP หน้าถึงเวลาที่กูจะต้องลงละ
เนาะ
ได้เวลาของกูละ
EP หน้าเวทีของมึงละ
เป็น EP ของกู
กูของกูมันผ่านมา2 เวทีละ
yeah
EP หน้าเวทีของมึง
โอ้ yeah
เนาะ
ได้เลยค่ะเพื่อน
โอเค ถ้างั้นก็เดี๋ยวยังไงวันนี้เราไปก่อนนะทุกคนคือแบบเราไม่ไหวแล้วจริงๆคือ
ง่วงนอนจ้ะทุกคนง่วงนอนดูตากูก่อนดูตากูค่ะปะนอนกันค่ะทุกคน
<laughs> โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้เราไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ปวดขี้
เอาเหี้ย